แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Nissan Almera 2025 แปลเป็นภาษาไทย Nissan Almera 2025 มาแล้วแอลมันกำลังดึงดูดสายตาด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีที่อัปเกรดและประสบการณ์การขับขี่ที่ได้รับการปรับปรุง ซึ่งยกระดับรถซีดานขนาดเล็กรุ่นยอดนิยมนี้ไปอีกขั้น ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือมองหารถที่เชื่อถือได้และคุ้มค่า Almera รุ่นใหม่นี้อาจเป็นคำตอบของคุณ เริ่มจากภายนอก Almera 2025 มาพร้อมกับด้านหน้าที่ออกแบบใหม่ กระจังหน้าดูดุดันมากขึ้นไฟหน้าเลดที่เฉียบคม และเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกสปอร์ตยิ่งขึ้น ชัดเจนว่านิสสันกำลังเดินหน้าไปสู่แนวทางการออกแบบที่ดูทันสมัยและโดดเด่นมากขึ้น ในบางรุ่นย่อยยังมีล้ออัลลอยและดีไซน์หลังคาลอยที่เพิ่มความทันสมัยให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ในส่วนของเครื่องยนต์ Almera ยังคงใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ 3 สูบขนาด 1.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้า และแรงบิด 152 นิวตันเมตร อาจไม่ใช่รถแข่งแต่ก็เพียงพอสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเมื่อติดตั้งระบบเกียร์ Xtronic CVT ที่ให้ความนุ่มนวลจุดเด่นคือความประหยัดน้ำมัน ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 20-23 กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการประหยัดงบประมาณ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะเห็นได้ว่านิสสันให้ความสำคัญกับความพรีเมียมภายในรถมากขึ้น Almera 2025 มาพร้อมกับวัสดุภายในที่นุ่มนวล พวงมาลัยดีไซน์ใหม่และหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด 8 นิ้วที่ได้รับการอัปเกรดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทุกรุ่นย่อยรุ่นบนยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ปุ่มสตาร์ทและหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้วภายในเงียบและนั่งสบายมีพื้นที่วางขาเพียงพอทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะหลังยังมีที่วางแขนพร้อมช่องใส่แก้ว เพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสาร ในด้านความปลอดภัย Almera 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ที่ครบครันจากชุด Nissan Intelligent Mobility ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอย และกล้องรอบคันในรุ่นสูงสุดถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะสำหรับรถในกลุ่มนี้ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะในเมืองหรือบนทางด่วน การขับขี่โดยรวมถือว่านุ่มนวลแม้จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสปอร์ตโดยตรง แต่ก็ควบคุมได้ดีเข้าโค้งมั่นใจและซับแรงสะเทือนได้ดีพวงมาลัยเบาเหมาะกับการใช้งานในเมือง และด้วยขนาดตัวถังที่เล็กจึงจอดง่ายแม้ในพื้นที่จำกัด เครื่องยนต์เทอร์โบก็ให้แรงพอสำหรับการเร่งแซงเมื่อจำเป็น และเกียร์ CVT ก็ช่วยให้ประหยัดและขับเงียบขึ้น ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Almera ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระถึง 474 ลิตร และสามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้อีก เหมาะกับการใช้งานทั้งประจำวันและการเดินทางไกล ด้านราคา Almera 2025 ยังอยู่ในระดับที่คุ้มค่า โดยในตลาดไทยคาดว่าราคาจะเริ่มต้นประมาณ 500,000 ปลายถึง 600,000 ต้นขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ให้เทคโนโลยีและความสะดวกสบายได้มากที่สุดในระดับราคานี้ พร้อมการรับประกันและบริการหลังการขายที่ไว้วางใจได้จากนิสสัน โดยรวมแล้ว Nissan Almera 2025 เป็นรถที่น่าจับตามองในกลุ่มซีดานขนาดเล็ก ผสมผสานดีไซน์ความประหยัดเทคโนโลยีและความปลอดภัยไว้ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถสำหรับใช้งานประจำวันที่ทั้งดูดีและใช้งานได้จริง Almera รุ่นใหม่นี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลล่าสุดแล้วพบกันในคลิปหน้า